เด็กหญิงตัวน้อยไม่เข้าใจเรื่องราวของผู้ใหญ่ อลินดาหันมองหน้าน้าพายทีป้านาวที นึกอยากมีส่วนร่วมแต่ฟังแล้วไม่เข้าใจสักอย่าง ผู้ใหญ่เจ้าเล่ห์ที่ต้องการเวลาสะสางเรื่องที่คาราคาซังอยู่จึงหลอกล่อให้อลินดาไปเล่นสไลเดอร์ก่อน ในสนามเด็กเล่นมีม้านั่งตั้งอยู่ 2-3 ตัว ภานิดาเล็งตัวที่อยู่ใกล้สไลเดอร์มากที่สุด และลากนิชานาถไปนั่งตรงนั้น เธอเป็นคนบอกให้อลินดาไปเล่นเองจึงอยากอยู่ใกล้ๆเผื่อเด็กหญิงเกิดเล่นซนจนเป็นอันตรายจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงที พี่จะกลับบ้าน แม้ปากบอกว่าจะกลับบ้านแต่นิชานาถก็ยอมถูกลากไปนั่ง ท่าทางกระตือรือร้นของภานิดาและไม่ยอมปล่อยผ่านสิ่งที่เป็นปัญหา ทำให้อารมณ์ของนิชานาถที่ครุกรุ่นในคราแรกค่อยๆเจือจางลง พายบอกแล้วว่าไม่ให้กลับเราต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิคะ มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยล่ะ ก็เรื่องของฝากนี่แล้วก็เรื่องที่พี่นาวรีบออกมาจากบ้านพักครูด้วย เรื่องของฝากก็ตามที่เห็นส่วนเรื่องอื่นพี่ไม่มีอะไรจะคุย พอใจเริ่มเย็นลงแล้ว นิชานาถก็รู้สึกว่าตัวเองเห็นแก่ตัวมากเกินไปหน่อย ถ้ามองในมุมของภานิดาการต้องมาทำงานในโรงเรียนชนบท ห่างไกลบ้านและญาติพี่น้อง หากรู้จักคนในพื้นที่ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเรื่องดี อย่างน้อยก็สามารถพึ่งพาได้ในยามยาก แต่เธอกลับนึกหวงอยากเป็นคนเดียวที่หล่อนเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ พอได้ฉุกคิดประเด็นนี้ก็น้อยใจอีกฝ่ายไม่ลง พายรู้ว่าพี่มี ภานิดาถามพลางยิ้มอย่างรู้ทัน เรื่องคุณภาคภูมิใช่ไหมคะ ไม่ใช่ พี่นาวโกหก ความต่างระหว่างหญิงสาวชาวกรุงที่แสนแพรวๆกับคนต่างจังหวัดนิสัยซื่อๆปรากฏชัดเจน นอกจากนิชานาถจะโกหกได้ไม่แนบเนียนแล้วอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะรู้เท่าทันกันไปเสียหมด พี่นาวไม่ชอบที่พายอยู่กับคุณภาคภูมิเหรอคะหรือหงุดหงิดที่เขาเชื่อฟังพาย ภานิดาแกล้งถามจี้จุดเพราะเห็นอีกฝ่ายเหน็บแนมกันเรื่องนี้ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง แล้วพี่นาวเป็นอะไรล่ะคะถ้าไม่พูดพายก็ไม่เข้าใจนะ พี่แค่เป็นห่วง เป็นห่วง ภานิดาเลิกคิ้ว เป็นห่วงเรื่องอะไรคะ นิชานาถไม่ได้บอกความรู้สึกของตัวเองออกไปทั้งหมด แต่เธอขยายความเพียงสั้นๆว่าภาคภูมิเป็นผู้ชายจึงเป็นห่วงที่เห็นเขาอยู่กับภานิดา2 ต่อ 2แบบนั้น ถ้าเป็นห่วงแล้วทำไมรีบกลับล่ะคะพี่นาวปล่อยพายไว้กับคุณภาคภูมิ2 ต่อ 2เองนะ ก็เห็นว่าเข้ากันได้ดีเลยไม่ห่วงแล้ว ห่วงหน่อยเถอะค่ะพายเพิ่งรู้จักกับคุณภาคภูมิครั้งแรกวันนี้เองไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะแวะมาหาถึงบ้านพักครูแถมยังเสนอตัวช่วยประกอบราวตากผ้าให้อีก ก็ดีแล้วนี่มีคนคอยช่วย นิชานาถพูดไปอย่างนั้น เธอไม่ยอมสบตาภานิดา และแกล้งมองตามหลานที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่บนสไลเดอร์ ไม่เอาหรอกค่ะ เล่นจีบกันโจ่งแจ้งขนาดนั้น พายไม่อยากมีปัญหาตามมาทีหลัง ขอทำงานก่อนดีกว่า ตามที่กันกมลเคยแซวภานิดาว่ามีหนุ่มรุมจีบเยอะ ทำให้เธอเจอมากับทุกรูปแบบ เพียงมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าถูกเข้าหาแบบไหน แต่พอโตขึ้น มุมมองการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนตามไปด้วย จากที่เคยสนุกเมื่อถูกรุมจีบ กลายเป็นอยากมุ่งมั่นทำงาน สานฝันที่ยังขมุกขมัวเหมือนม่านหมอกของเด็กๆ ให้แจ่มชัดขึ้น ส่วนเรื่องหัวใจก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ นิชานาถพยักหน้า คำอธิบายของภานิดาทำให้ความขุ่นมัวในหัวใจกลับมาเป็นปกติ ทุกอย่างโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก จนต้องยอมรับกับตัวเองว่า เผลอปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้มีอิทธิพลกับหัวใจของเธอเข้าเสียแล้ว แบบนี้แปลว่าพี่นาวเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ที่แปลว่าเข้าใจ ดีค่ะ เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่า ภานิดาสรุปว่าพวกเธอจะไม่พูดคุยเรื่องนี้ต่ออีก และหันไปสนใจอลินดาที่เล่นสไลเดอร์อยู่ พอถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง และเด็กหญิงก็ยืนยันว่ากำลังสนุก บทสนทนาระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสองจึงดำเนินต่อไป คิดว่าใส่ได้ไหม นิชานาถถาม หลังจากที่ภานิดาหยิบของฝากออกมาจากถุงกระดาษ และกางออก มันคือชุดพื้นเมืองที่ทอด้วยผ้าฝ้ายสีน้ำเงิน แดง ขาว เหลือง สลับกันไปตามลวดลาย หล่อนจับทาบกับตัวเองก่อนจะให้คำตอบ พายคิดว่าใส่ได้ค่ะ ขอบคุณพี่นาวมากเลยนะคะ ไว้ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวเขาค้อด้วยกัน พายจะใส่ชุดนี้ไปเลย จริงเหรอ โดดเด่นเลยนะ จริงค่ะ พี่นาวจะได้เดินควงคนที่โดดเด่นแบบพายด้วย ต้องควงด้วยเหรอ ก็พายไม่เคยไป แต่พี่นาวไปมาแล้ว เพราะงั้นต้องจูงพายไว้กันหลง นิชานาถหัวเราะแทนการรับปาก แต่ภานิดารู้ดีว่าถึงตอนนั้น คนพี่ไม่มีทางปฏิเสธแน่ คนที่ลงทุนหิ้วปิ่นโตมาฝากทุกวัน แถมคอยช่วยเหลือกันสารพัดอย่าง คนแบบนี้นะหรือที่จะปล่อยให้เธอหลง ไม่มีทางเสียหรอก พรุ่งนี้ตอนเช้าไอรินก็กลับกรุงเทพแล้ว เพราะงั้นพี่คงไม่ได้เอาปิ่นโตมาให้นะ ต้องอยู่ส่งหลานก่อน พี่นาวไม่ต้องห่วงพายนะคะ ถ้าวันไหนที่มีธุระก็ไปทำได้เลย พายเกรงใจ และพายก็ไม่อยากให้พี่นาวเหนื่อยด้วย ถ้าพี่ทำแบบนั้นแล้วจะมีคนชะเง้อคอรอไหม พี่นาวก็ทำไมพูดเหมือนรู้ล่ะคะ มาแอบดูกันเหรอ สิ่งที่นิชานาถพูดตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงราวกับตาเห็น ภานิดาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็มานั่งชะเง้อคอมองหาอยู่หน้าบ้าน ใช่ว่ารอทานข้าวจากนิชานาถ ที่โรงเรียนมีโรงอาหาร แถมป้าร้านข้าวก็ทำอร่อยด้วย แต่เธอรอเพราะอยากเจอ แสดงว่าเมื่อเช้าชะเง้อคอรอ พี่นาวมาบ่อยพายก็ชินสิ วันไหนหายไปก็ต้องกระวนกระวายเป็นธรรมดา งั้นถ้าหายไปบ่อยๆก็จะชินเหมือนกัน อย่าแม้แต่จะคิดเลยค่ะ พายไม่อนุมัติ ขอสั่งในฐานะคนที่พี่นาวบอกเองว่าจะคอยอยู่ข้างๆก็ได้ นิชานาถไม่ตอบ แต่พอเห็นรอยยิ้มที่ภานิดาส่งให้ สุดท้ายก็เผลอยิ้มตามไปจนได้ ตอนนี้ดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำลับเหลี่ยมเขา แสงสุดท้ายของวันใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้ว บทสนทนาของพวกเธอจึงถูกพักไว้ก่อน และแยกย้ายกันกลับบ้าน ข่าวรายงานสภาพอากาศในโทรทัศน์แจ้งว่า ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว พอเห็นฟ้าเปิดในตอนเช้า ภานิดาก็แอบคิดว่าไม่แม่นเลยสักนิด แต่พอเลยช่วงเที่ยงไป กลับต้องถอนคำพูด เมื่อท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยมวลก้อนเมฆสีดำทะมึน จนมืดครึ้มไปหมด จากนั้นลมพายุก็พัดมาอย่างรุนแรง และฝนก็เทลงมาราวกับฟ้ารั่ว ภานิดาทำหน้าที่สอนหนังสือต่อไป แม้ความรุนแรงด้านนอกจะดึงดูดความสนใจจากเด็กนักเรียนไปจนหมด บางคนก็โอดครวญว่าตอนกลับบ้านต้องเปียกแน่ เพราะไม่มีร่ม บางคนก็ถอดถุงเท้าออก แต่โชคดีที่พอถึงเวลาเลิกเรียนจริงๆ ฝนก็ซาลงมาหน่อย เมื่อนักเรียนแยกย้ายกลับบ้านไปกันหมดแล้ว ก็ถึงคราวครูบ้าง ภานิดาเดินกลับบ้านพักครู พลางสำรวจความเสียหายหลังจากฝนตกหนักไปด้วย คงเพราะลมกระโชกแรง จึงทำให้ต้นไม้รอบๆบ้านพัก เอนลู่ไปในทิศทางเดียวกัน ปริมาณน้ำฝนที่ตกนานนับชั่วโมง ส่งผลให้ลานดินหน้าบ้านมีน้ำท่วมขัง แต่นอกจากนี้ไม่มีความเสียหายร้ายแรงใดๆ ภานิดาเท้าเอวมองใต้ถุนบ้านชั้นล่าง ที่มีใบไม้ปลิวว่อนเข้ามาเต็มไปหมด เธอคงต้องขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วค่อยลงมาทำความสะอาดทีหลัง แต่เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป แผนทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยน เมื่อหลังคาบางจุดรั่ว และมีน้ำซึมเข้ามา จนที่นอนของเธอเปียกโชกไปหมด โชคดีที่หลังคาด้านโต๊ะวางโทรทัศน์ไม่ได้รั่ว มิเช่นนั้นคงได้กุมขมับกันอีกยาว ภานิดาถ่ายรูปหลังคาจุดที่ต้องซ่อมแซม เก็บไว้เพื่อแจ้งผู้อำนวยการโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ จากนั้นก็หอบที่นอนลงมาชั้นล่าง และโยนมันใส่ไว้ท้ายรถ คืนนี้เธอคงไม่สามารถนอนที่นี่ได้แล้ว เพราะไม่รู้ว่าตอนกลางคืนจะมีฝนตกซ้ำลงมาอีกหรือไม่ จึงคิดว่าจะขับรถกลับไปนอนที่บ้านคุณย่าก่อน ระหว่างที่เดินทางออกจากบ้านพักครู ยังมีฝนตกปรอยๆ ทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และใช้เวลาเดินทางมากกว่าปกติด้วย แต่พอเข้าสู่ตัวจังหวัด ถนนก็แห้งสนิท ไม่มีฝนสักเม็ด ภานิดาแวะร้านซักผ้าในตัวเมืองก่อน เพื่อซักที่นอน เธอใช้เวลาอยู่ที่นั่นพักใหญ่ กว่าจะกลับถึงบ้านคุณย่าจริงๆ ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้ว ทำไมกลับมาค่ำๆมืดๆล่ะลูก ขับรถตอนกลางคืนมันอันตรายนะ คุณย่าเพลินจิต อดีตข้าราชการครูเกษียณ ปัจจุบันอายุ 75 ปีแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรงดี และความจำดีเป็นเลิศ โดยเฉพาะเรื่องราวของหลานสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างภานิดา ที่ไม่มีข้อมูลใดถูกหลงลืมไปสักอย่าง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะค่ะคุณย่า ตอนนี้มาให้พายกอดก่อนดีกว่า พายน่ะคิดถึงคุณย่ามากๆเลยนะคะ อ้อนเก่งจริงไอ้เจ้าหลานคนนี้ คุณย่าเพลินจิตหัวเราะ และกอดหลานสาวไว้ไม่ยอมปล่อย คุณปู่นอนแล้วเหรอคะคุณย่า ใช่ลูก เมื่อเย็นปู่แกฝืนสังขารไปพรวนดินปลูกโหระพาอยู่หลังบ้าน ย่าห้ามก็ไม่ฟัง นี่ก็เข้านอนแต่หัววัน สงสัยจะล้า แล้วหนูล่ะลูก กินข้าวกินปลามาหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะคุณย่า ก่อนเข้ามาบ้านพายแวะร้านซักผ้าด้วย ระหว่างรอผ้าเสร็จ พายเลยแอบไปกินบะหมี่เกี๊ยวร้านข้างๆมาจนอิ่มแปร่เลยค่ะ ดีแล้วลูก ย่าก็กินแล้ว นึกว่าหนูยังไม่ได้กิน ย่าจะได้ไปหาให้ ไม่ต้องลำบากหรอกค่ะ คุณย่าอายุมากแล้ว ต้องพักผ่อนให้มากๆรู้ไหมคะ ตายจริง พอสอนเด็กบ่อยเข้าหน่อยก็ลามมาสอนย่าด้วย ภานิดาหัวเราะ พอรู้ดีว่าผู้เป็นย่าแค่หยอกเย้า แต่ไหนแต่ไรมา ความอบอ้อมอารีของคุณย่าก็เป็นเสมือนแรงลม คอยส่งให้เธอโผบินตามฝัน จนวันที่คิดว่าบินได้สูงถึงจุดหมายแล้ว คุณย่าก็ยังเมตตาหลานคนนี้ไม่มีเปลี่ยน เหตุผลของการเดินทางกลับมาที่นี่อย่างกระทันหัน ถูกเอื้อนเอ่ยหลังจากที่ถามสารทุกข์สุขดิบกันเรียบร้อยแล้ว ภานิดาคิดว่าระหว่างที่รอผู้อำนวยการจัดการเรื่องหลังคาให้ เธอคงต้องขับรถเที่ยวไปเที่ยวมาก่อน บ้านของคุณย่าเพลินจิต เป็นบ้านไม้2ชั้นหลังใหญ่ อายุบ้านน่าจะหลายสิบปีแล้ว เพราะในวัยเด็ก ยามที่ภานิดาเดินทางกลับมาเยี่ยม ก็เห็นคุณปู่คุณย่าอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาตลอด ส่วนบ้านอีกหลังที่อยู่ในเขตรั้วเดียวกัน เป็นบ้านของคุณอาเปรมสุดา ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณย่า ท่านอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัว และคอยแวะเวียนมาดูแลคุณปู่คุณย่าที่อายุมากด้วย ภานิดาใช้เวลาพูดคุยอีกแค่ไม่นาน ก็พาคุณย่าเข้านอน เพราะตอนนี้ถือว่าดึกแล้วสำหรับคนแก่ จากนั้นก็ขนที่นอนในท้ายรถออกมาตาก จัดแจงอาบน้ำอาบท่าให้สบายตัว และรีบเข้านอนบ้าง เช้าหลังจากวันที่ฝนตกหนัก มีบรรยากาศสดใส แต่ร่องรอยของความเสียหายจากพายุฝนยังปรากฏให้เห็นผ่านถนนที่ชื้นแฉะ และมีน้ำท่วมขังในบางจุด นิชานาถขับรถกระบะออกไป แทนการขี่รถจักรยาน เพราะรู้อยู่แล้วว่าสภาพถนนหลังจากฝนตก เป็นฝันร้ายสำหรับผู้ที่ขี่รถเล็ก อย่างน้อยก็โคลนที่พร้อมจะดีดใส่หลังเสื้อให้เปื้อนเปรอะหมดสภาพ เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก และมีลมแรงตลอดทั้งช่วงบ่าย พอตอนเย็นที่ฝนเริ่มซา นิชานาถจึงเข้าไปสำรวจความเสียหายในสวน พร้อมกับบิดาและพี่ชาย โชคดีที่ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเป็นพิเศษ แต่ก็ถือว่ายุ่งยากพอควร จึงไม่มีเวลาถามไถ่ภานิดา ว่าเจ้าหล่อนได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักหรือไม่ เช้าวันนี้จึงแวะมาหาเร็วกว่าที่เคย เพื่อให้มีเวลาได้คุยกัน นิชานาถจอดรถไว้หน้าบ้านพักครู และหิ้วปิ่นโตลงจากรถมาด้วย ใต้ถุนชั้นล่างของบ้าน มีใบไม้ปลิวเข้ามาเต็มไปหมด แถมชั้นบนก็ถูกปิดเงียบ เหมือนไม่มีใครอยู่ เธอร้องเรียกเจ้าของบ้านอยู่ 2-3 ครั้ง แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ พอเดินไปดูรถยนต์ของหล่อนที่ควรจะจอดอยู่ข้างบ้าน ก็พบว่าไม่มี ไปไหนของเขา นิชานาถบ่นพึมพำกับตัวเองไปตามประสา พอแน่ใจว่าอีกฝ่ายไม่อยู่จริงๆ เธอก็วางปิ่นโตไว้บนโต๊ะปูน และหาไม้กวาดมาทำความสะอาดใต้ถุนชั้นล่าง ทำไปได้ไม่ทันไร รถเก๋งคันคุ้นตาก็แล่นเข้ามาจอดหน้าบ้าน พี่นาว ภานิดาก้าวลงมาจากรถและรีบเดินเข้ามาหา นิชานาถที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ จึงวางมือไว้ก่อน และเดินไปคุยด้วย ไปไหนมาหรอ เมื่อคืนนี้พายกลับไปนอนที่บ้านคุณย่ามาค่ะ พอดีหลังคาห้องข้างบนมันรั่ว น้ำซึมเข้ามาเปียกที่นอนพายหมดเลย อ้าว ขับไปทั้งที่ฝนตกนะเหรอ อันตรายนะ ก็มันจำเป็นนี่คะ อีกอย่างตอนที่พายออกไปฝนก็เริ่มซาแล้ว ยิ่งพอเข้าตัวเมืองก็ยิ่งหายห่วง เพราะฝนไม่ตก แล้วหลังคาต้องซ่อมเยอะไหม พี่ขอขึ้นไปดูได้หรือเปล่า ได้ค่ะ เดี๋ยวพายขึ้นไปเปิดประตูให้นะคะ นิชานาถเดินตามภานิดาขึ้นไปชั้นบน พอดูจุดที่มีปัญหาแล้ว เธอคิดว่าอาจเกิดจากอุปกรณ์ที่ใช้ยึด อย่างพวกน็อต หรือตะปูเกลียวเสื่อมสภาพ ซึ่งวิธีซ่อมก็ไม่น่าจะยากเย็นนัก แต่บ้านพักครูเป็นของหลวง จะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้ ซึ่งถ้าจะยากมันคงยากตรงส่วนนี้ เมื่อวานตอนที่น้ำรั่วพายถ่ายรูปไปแล้วค่ะ เช้านี้พายจะลองหาเวลาคุยกับท่านผอ.ดูว่าจะซ่อมแซมได้ยังไงบ้าง งั้นก็ลองคุยดูก่อนนะ ถ้าผอ.ต้องการคนมาช่วยซ่อมก็บอกพี่ได้ พี่นาวจะปีนหลังคาขึ้นไปซ่อมให้เหรอคะ ถ้าทำอย่างนั้นพี่คงตกลงมาตายมากกว่า ขอให้พี่ได้ใช้ชีวิตก่อนนะ อย่างน้อยก็อยากแต่งงานก่อน อ้าว ก็เห็นบอกว่าถ้าต้องการคนซ่อมให้บอกพี่ไงคะ หมายถึงพี่จะหาช่างให้ ลุงสมเองก็น่าจะพอปลีกเวลามาช่วยได้ อ๋อ ภานิดาร้องอ๋อเสียงยานคาง และหัวเราะคิกคัก นิชานาจึงรู้ว่าตนถูกแกล้งเข้าแล้ว แต่เธอไม่ได้ถือสา และบอกให้อีกฝ่ายลงมาทานข้าวเช้าก่อน เพราะเกรงว่าจะไปทำงานสาย จากนั้นก็ขอตัวกลับไปทำงานของตนเช่นกัน ผู้อำนวยการมานะทราบเรื่องจากภานิดาในตอนเช้าว่าหลังคาของบ้านพักครูชำรุด จึงมอบหมายให้นักการภารโรงเข้ามาช่วยซ่อมแซมให้ เขาปีนขึ้นไปดู จึงพบว่ามีใบไม้และเศษกิ่งไม้ร่วงกองทับถมบนหลังคาเยอะทีเดียว พอฝนตกหนักมากๆ น้ำก็ระบายได้ไม่สะดวก เลยซึมลงตามรูรั่วแทน เขาจึงจัดการทำความสะอาดหลังคา และอุดรอยรั่วตามรูหัวสกรูยึดกระเบื้อง ใช้เวลาเพียงวันเดียวก็ซ่อมแซมได้เสร็จ ขอบคุณลุงภารโรงมากนะคะ ที่มาซ่อมหลังคาให้พาย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ พายก็มีปัญหาจนต้องรบกวนคนอื่น108อย่างแล้วค่ะ ภานิดาทราบจากผู้อำนวยการมานะ ว่าลุงภารโรงกำลังซ่อมหลังคาบ้านพักครูให้ พอโรงเรียนเลิก เธอจึงแวะไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่ร้านขายของชำหน้าโรงเรียนก่อน ตั้งใจจะมอบให้ลุงภารโรงเป็นการตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆ แล้วค่อยเดินทางกลับบ้านคุณย่า ไม่เป็นไรหรอกครับครูพาย บ้านพักครูมันสร้างมานานหลายสิบปีแล้ว ก็ต้องเสื่อมโทรมเป็นธรรมดา ถึงอย่างนั้นพายก็เกรงใจอยู่ดีค่ะ เพราะงั้นลุงรับนี่ไว้นะคะ ถือเป็นของตอบแทนเล็กๆน้อยๆ ภานิดาพูด พลางส่งถุงเครื่องดื่มชูกำลังให้ลุงภารโรง ซึ่งเขาก็รับไว้อย่างนอบน้อม แล้วสภาพหลังคานี้เป็นยังไงคะ พอไหวไหม สบายครับ มันมีรูรั่วตามหัวสกรูนิดหน่อยเอง แต่ที่น้ำซึมเข้ามาเพราะใบไม้บนหลังคามันเยอะ น้ำเลยระบายไม่ทัน แต่ลุงกวาดลงมาหมดแล้ว และอุดรูรั่วให้ด้วย รับรองว่าอยู่ได้ยาวๆอีกหลายปีครับ ขอบคุณนะคะลุง พายสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ภานิดาพูดคุยกับลุงภารโรงต่ออีกพักใหญ่ จึงรู้ว่าบ้านพักครูหลังนี้ถูกสร้างมานานราวๆ30 ปีแล้ว เมื่อก่อนที่นี่มีครูพักอาศัยอยู่ตามปกติ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นครูใหม่ที่เพิ่งมาบรรจุ พอรับราชการได้นาน จนเข้าหลักเกณฑ์การยื่นคำร้องขอย้าย ก็ทยอยย้ายกลับไปสอนที่โรงเรียนในภูมิลำเนาของตัวเองกันหมด ส่วนบางคนที่ตัดสินใจลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่ ก็ลงทุนซื้อที่ทาง ปลูกบ้านเป็นของตัวเองเลยก็มี บ้านพักครูจึงถูกปิดไว้เฉยๆมานานร่วม 12 ปีแล้ว นิชานาถขี่รถจักรยานยนต์มาหาภานิดาที่บ้านพักครู ในจังหวะที่นักการภารโรงกำลังขอตัวกลับพอดี เธอสอบถามเรื่องหลังคากับเขาอยู่พักใหญ่ จนแน่ใจว่าไม่มีอะไรต้องห่วง จึงหันมาคุยกับภานิดาบ้าง หลังคาก็ซ่อมเสร็จแล้ว ยังต้องไปนอนที่บ้านคุณย่าอีกเหรอ นิชานาถเอ่ยถาม เมื่อภานิดาบอกว่าตนจะกลับไปนอนที่บ้านคุณย่าเพลินจิต ค่ะ เมื่อวานพายเอาที่นอนไปซักด้วย แล้วก็ตากทิ้งไว้ที่นั่นเลย เพราะงั้นต่อให้ซ่อมเสร็จแล้ว พายก็ไม่มีที่นอนอยู่ดี แต่ขับรถไกลๆมันอันตรายนะ แถมตอนเช้าก็ยังต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดอีกไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะ แต่มันจำเป็นนี่นา จะให้พายนอนกับพื้นกระดานคงไม่ไหว เผื่อมีผีไชนิ้วขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน ภานิดาตอบอย่างไม่ทุกข์ร้อน ท่าทางดูสบายใจมากกว่าคนที่บ้านหลังคาไม่รั่วอย่างนิชานาถเสียอีก วันนี้พอทำงานในสวนเสร็จ ก็อุตส่าห์รีบแวะมาหาด้วยความเป็นห่วง คิดว่าหากคนน้องมีอะไรให้ช่วย ก็จะเสนอตัวอย่างเต็มที่ พูดไปเรื่อย ผีอะไรจะไชนิ้วขึ้นมาจากร่องกระดาน พายล้อเล่นค่ะ ก็มันไม่มีที่นอนนี่นา จะให้นอนกับพื้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถึงอายุแค่25 แต่พายก็ปวดหลังเป็นนะคะ มานอนที่บ้านพี่ไหมล่ะ นิชานาถลองถามดู บ้านของเธอเป็นบ้านไม้2ชั้น หลังใหญ่กว่าบ้านพักครูนี้2เท่าเห็นจะได้ ชั้นบนมีห้องนอนของเธอและนิชาดา แต่เจ้าตัวกลับกรุงเทพไปแล้วเมื่อวานนี้ ห้องนั้นจึงว่างอยู่ ที่บ้านพี่มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง เป็นห้องของไอ้ไนท์ มันกลับกรุงเทพไปแล้วเมื่อวาน ไม่ได้ชวนมานอนห้องเดียวกับพี่หรอก พายนึกว่าพี่นาวชวนไปนอนห้องเดียวกับพี่ ไม่สิ แต่ถ้าเราไม่สบายใจก็ไม่เป็นไร พี่แค่เห็นว่าต้องขับรถไกลเลยเป็นห่วง เมื่อเช้าก็ต้องตื่นเร็วใช่ไหมล่ะ กลัวนอนไม่พอ ถ้าไม่สบายใจก็แปลกแล้วล่ะค่ะ พี่นาวก็รู้ว่าพายชอบอยู่กับพี่ เพราะงั้นต่อให้นอนห้องเดียวกันพายก็ไม่ติดนะ นิชานาถรู้ว่าภานิดาไม่ติดอะไร แต่เธอติด มันคงเป็นปัญหาใหญ่แน่ ถ้าต้องนอนร่วมห้องกับคนที่ทำให้หัวใจสั่นไหว เมื่อวานก็เผลอน้อยใจใส่ทีหนึ่งแล้ว หากวันนี้ไม่กลัวว่าคนน้องต้องขับรถไกลๆ รับรองเลยว่า เธอจะไม่เสนอตัวเสนอใจให้อยู่ใกล้ชิดอีกฝ่ายขนาดนั้นแน่ ตกลงไปนอนบ้านพี่ใช่ไหม ตกลงค่ะ แต่พี่นาวรอพายแป๊บหนึ่งนะคะ พายขอขึ้นไปเอาเสื้อผ้าบนห้องก่อน แล้วก็จะโทรบอกคุณย่าด้วย